มาแล้ว มาแล้วเนาะ เสิร์ฟมาแล้ว ฮะ พุ่น
ลาดมาเลยเลย เพราะว่าคน
เออ ลาดมาเลย ลาดมาเลย
เอาสองเนาะ เอาสองเนาะ
เอามาโลด
วาดเอาบ่
ปุ้นเป่า ข้าวปุ้นเป่า
ฮะ
โอ้ เกี่ยวไว้ยังหั่นน่ะ สบายดีก่อน สบาย วัด สบายดีป้าลุงก่อนไว้ เบิ่ง สบายดีป้าลุงก่อน ถ้าอยากนอนนะ เบิ่ง เข้ามาห้องอาแล้วก็มาเปิดแอร์โลด เข้ามานี่ ถ้าบ่ได้เปิดบ่แล้วแอร์นี่ ยังคือยองบ่นอนอาคักแท้อันนี้ ฮะ หืม สบายดีก่อนค่ะ อายังบ่นอน ไปโม้บุญก่อน ไปบุญก่อนปะ โอ้ย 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 ไปบุญก่อนปะ ใส่ไหมเสื้อนะ ใส่ไหมเสื้อนะ ใส่ไหมลูก เอาไปเบิดเจ้านะ ของอานี่ ทุจ้าก่อน
ทุจ้า
เออ เฮ็ดเป็นอยู่ซะเนาะ ไปบ่ปะ ไปบ่ แม่จอยถ่าได้นี่ สาวขี้ไห้ ขนตาเปียกอยู่นี่ เบิ่งยองบ่นอนอานะ ไผยองบ่นอนอานี่ หึ บ่ หึ หลอนไผนี่ยองบ่นอนอานี่ ฮะ อีหล่าคือยองบ่นอนอา หึ บ่ ไปบ่ ใส่ไหมเสื้อนะ แก้ออกเฮียง ใส่ไหมลูกไหม มานี่ เอาเมี้ยน เอาเมี้ยนให้อา นั่นน่ะ พุ่นน่ะ นอนนำอาบ่ล่ะ นอนนำอาบ่แลง ไป ไป ยองคักยองแน่ โอ้ย ไป ออกไป ไปได้แม่จอยฮ้องเลย ไปลูกไป เอาไหมเสื้อนะไป ปิดเด้อแอร์นี่เด้อ ปิดเด้อ เอาสิไปเลยได้
ไปแล้ว
ไปแล้ว โอเค ไปบัดนี้
มันปิดเนี่ย ปิดเดี๋ยวนะ
เออ ปิดแล้วนี่เลย ไป เดี๋ยวจะมาเปิดใหม่ปะ
ไม่เปิดใหม่
เออ ลง
แม่ไม่
ตึม
เว้ย
อุ้ย ทับมือแล้วเนาะ
จับแล้ว
โอเคไปพอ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 ไป
พอแล้ว
พอแล้วไป ไปเปิดตู้ อย่าดึง โอ้ยเอาเสื้อนี่ ถือเอา ไปย่าง ไปนั่นแหละสิอาไผ ไปไป
มีตัวน้อยใหญ่
เออเพื่อน
มันบ่บุญค่ะ
ฮะ
โอ้ยมันดีนี่
เบิ่ง ไปเด้อเจ้าแหละเอาออกมาน่ะ ไปย่าง ติดขนาดได้พ่อแม่พี่น้องเลย ลานข่อยนี่เอาถือนี่ให้อา ถือเข้าให้อาในอาเราเคลื่อน แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงอาเราเคลื่อนก่อน ถือเองตีเสือตัวเนาะ แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง ฮะ ไปจ้ะย่าง เปลี่ยนกันอีกโอ้ เพิ่นถือเข่าให้ โมน อันนี้ให้เพิ่นอีก ถือเสือให้เพิ่นอีกไป ให้อาออกก่อนได้จังปิด ไปย่างมาดิ ต้นไม้อาแห้งครับบริหดมัน หอยใส่นั่นอีกเบิ่งอาสิหอย นี่ไปโอเคจะดึงมันไปนี่ โอ้ยไปใช้เกิบ ไปเอาเกิบไป ไปเอาเกิบ เอาเสือนี่ เสือแต่แรกเกิดยังมาใส่อยู่ โอ้ย ลานเอ้ย เอาเกิบเอาเกิบ
ไอ้ เราจะปืนที่เจอยาอย่าง
หืม
บักไอ้ปุ้ย
ไอ้ปุ๋ย มันยังเป็นเลียปากจ้ะเลย ปุ๋ยอย่าดื้อปุ๋ย
กว้างทางโก้นี่
เออบ่พังความพ่อแม่สั่ง ปุ๋ยนี่ คือดื้อแท้ปุ๋ยนี่ บ่ฟังความแม่พ่อแม่ยังเอาแม่เกิบเจ้าน่ะ เออเกิบเจ้า เกิบเจ้าเลย ใช่มันถือข้างลูกใช่มันถือข้าง ใส่มันถือข่างมันไม่ถือข่างจะใส่อันเบี้ยวเลย เอารถเอารถ เอาได้บ่ หึ เอาบ่ได้บ่ลูก เอาบ่ได้มามาอาเสียให้ออกมา ออกมาอาเสียให้ ขอบใจอาให้อาเอาให้นะ ขอบใจ ขอบใจอาเด้อ เว้าน้ำเว้าน้ำ
จอใจอ่ะ
เออ ใส่มันถือข้างลูกใส่มันถือข้าง
ไม่ใช่ค่ะ
โอเคแบบนั้นแหละ เอาเสื้อนี่ใส่ตัวนี้บ่ มันห่อนบ่ลูก มันห่อนบ่ ให้พี่จ้อยถือเอาเด้อเด้อ
ถือ
ให้พี่จ้อยถือเอา ห่อนบ่ งามได้จิ ลักษณะงามได้ สิไปใช่นะ ว่าสิไปใช้ ฮะ ว่าสิไปใช้ ย่างง่อยง่อยง่อยไปพวก แน่งัวขี่ใช้เฮือนอานะคือบ่ไรให้อา หึ แน่งัวขี่ใช้เฮือนอานะคือบ่ไรให้อา หึ
ไหน
นี่แหละนี่
อะไร
โอ้ไผสิเหยียบเนาะขี่งัวใช้กันเหยียบ สร้างว่าหลายหมู่เรา ขี่งัว ยังยังยัง ยัง เห็นยังเดี๋ยวเดี๋ยวถามแม่จ้อยก่อน
ตามแม่จ้อย
เออสิไปป้าแม่จ้อยบ่ นั่น เบิ่งรู้ดดุด ดดุดอยู่บ่มัน ฮะดดุดอยู่บ่ อยู่บ่ แพงอาบ่ คือแท้แพงอานี่ ฮะ แพงบ่แพงอาบ่ แพงอยู่บ่แพงอานี่หึ ถ้าบ่แพงอาบ่ให้ไปนำได้นี่ ไปบ่ไปนำอา หึ ปรับสาดไว้ก่อนมานอน ผัดยืดผมก็ยืดผัดบ่มีก็บ่มี เบิ่งนะเบิ่งนะ เฮ็ดนะลูกตกนะ จักโตวันนี้หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า สองสี่หกเนาะ วะ ไปเลย กินบ่น้ำนี่ลูก กินไหม
อาได้กินหรือเปล่านะ
ใช่ไหม
ได้
เอา เอา อาว่าอาซื้อน้ำหอมใส่ห้องผัดมาผัดบ่เห็น แต่ว่าเขาบ่ได้คิดเงินให้อาบ่ บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด รถสิล้มมา พี่ พี่ มาเล่นถ่าแม่จ้อย ผู้เบิ่งเนี่ยนกมันเข้าไปนอนแล้วค่ะ นกเขานอนน่ะ เห็นบ่ ฝนตก นกก็เข้ารังเดี๋ยว เฮ็ด เฮ็ด รถล้มนะลูก
เอาไว้ข้าง มาคุณคุณ
ฮะ
ข้างเดียว มาโชว์ข้างเดียว ให้สูตรคู่กัน ให้ยิงโชว์พระ ข้างฟ้าห้ามจอ
แม่นใช่บ่ ชอช้างวิ่งหนี โซโซ่ล่ามดี แม่นแล้ววะ เอ้ย อ่ะ อ่านใหม่ อ่านใหม่ กอเอ้ย กอไก่แล้ว
กอไก่ก็ได้ยาว เอาขวดของดาว เอาไก่ของยาว เอากินกินครับ ไม่ได้ครับ ห้ามพระ
งองู
งูจับ
งองูใจกล้า
ใจกล้า
จอจานใช้ดี
จอจานใช้ดี
เว้าแจ้งๆ เลย โอ้ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งนกเว้ย แม่ก็อยู่จอดอยู่ มันเนี่ย เขาบ่นอนมันน่ะ ถามมันอยากนอนนะจ๊ะ อย่าไปยิงรถนะ รถสิล้มลูก ย่างออกมา ย่างออกมาพี่ เออ ฟ้อนบ่ ฟ้อนให้ป้าลุงเบิ่งดูค่ะ วัน ทู ทรี เฮ้ย เฮ้ย คนขี้ดื้อ คนขี้ดื้อของอา ไปเบิ่งรถดุดปะ ไปเด้อ ใส่ชุด พี่ พี่ ไปทางนี้ลูก ไปทางนี้ ทางข้างพี่ ไปย่าง ย่างไป นี่ ทางนี้ หือ ไปเสียง ใบดอกหัก เบิ่ง ตัดออกแล้วยังป่งใหม่งามบัดนี้
รถไปไสอ่ะ
รถบ่อยู่
รถบ่อยู่
รถบ่อยู่ซ้ำ
รถบ่อยู่ ครับ
รถไปแล้ว
ไปแล้ว ตัวอยู่ไปแล้ว
รถบ่อยู่ซะ
คนไปดูเพื่อน
เบิ่งคนเปิดเพลงนะ
มาเปิดเพลง
ว้ายไปไปไปเปิดเพลงนะไผเพื่อนไผเปิดเพลง เพื่อนไผได้เปิดเพลง เอ้าเอ้าสิมาพอดอยู่นี่ไปได้ไปได้ เปิดเพลงเด้วันนี้สิได้บ่เนาะป้าดงเลย เสียงเพิ่นเปิดเพลงอยู่เพื่อนใกล้ๆนี่แหละ เพราะว่าผิด อันกดเพิ่น มีเสียงเพลงบ่ได้ เฮ็ดหยังลูก หึ เบิ่งไอ้ตูนนะ ไอ้ตูนเป็นหยัง
ตุนเป็นยัง
อืม
อาตุน
เป็นหยังเนาะ
เป็นยัง
อืม
มาเป็นใจบ่
คิดฮอดผู้สาวบ่เนาะ ไอ้ตูนเนาะ
วี
อืม
โอ้ยอะโอไปป่าบ้าบ่
อืม
โอ้ย
โอ้ อย่าไปลูกอย่าไป แล้วแล้ว มาพี่ลูกมาพี่ ไปเด้อไปเด้อ ไปเด้อไปเด้อ วัด ไปป้าเลยเด้อ ไป แล่นไกลอาเลยนี่ บ่ถ่าอาสั่งเลย เล่นไกลเล่นป้าอาเลยพุ่นน่ะ โอ้ย เล่นป้าอาอาไปป้าได้นี่ โอ้ ฮะ ย่านยังอา ฮะ ย่านยังอาบ่ได้เฮ็ดหยัง อาบ่ได้เฮ็ดหยังย่านอา เว้าคือหลายหมู่เรา กันบ่ได้เฮ็ดหยังว่าย่านกัน โอ้ย ฮะ พ่อนวันนี้พ่อนพ่อนเขาเปิดเพลงให้พ่อนนะ เขาเปิดเพลงให้พ่อนนะพ่อนรถ ไหม มีหยังลูก หืม พอบุญ พอบุญไปใช่
พอบุญไปเบี้ย
ไปเวียกหาเงินให้ไป
เงินบาท
วาดเฮ็ดหยัง
ฮะ
วาดเอาเงินเฮ็ดหยัง วาดเอาเงินเฮ็ดหยัง วาดเอาเงินมาเฮ็ดหยัง วาดชื่อหยัง
ฮะ
วาดเอาเงินชื่อหยัง
ขนม
ชื่อนม ชื่อแต่ขนมนะ ชื่อแต่ขนมนะ มาเด้อพี่ช่างนะ มานี่อาถามนี่ชื่อแต่ขนมนะ ฮะ วาดบ่ได้กินแม่มบ่ซะ ซื้อแต่นมนะ วาดกินแม่มพร้อมบ่ ฮะ คักบ่ขี่รถน้ำพอบุญ ฮะ ไปอีกบ่ ไปน้ำพอบุญคืออ้วกแตกซะ ไผอ้วกแตกนะ
ว่าแต่ว่าพ่อ
อ้วกแตกใช่รถพ่อ มันเหม็นเด้ จากบอนเหม็น ฮะ ที่มันใส่อยู่ เสื้อผู้อยู่ในรถผู้ เพิ่นแก้ออก เพิ่นฮ้อนเพิ่นว่า โอ้ โหน โหนบ่ฮ้อนได้ผู้ โหน โหน
แม่บ่ได้เอาแม่มไปแล้ว อย่าเอาแม่มันเฮียลูกมันเฮีย
ให้เพิ่นหิวช้าขาดนะฮะ
ขาดเลยนะ มันขาดแล้ว
ให้แม่ถือลูกมันขาดเลย
มันขาดแล้วมันขาดแล้ว นี่นะมันขาดแล้วถุงบ่มีถุงครับ
เออวิชัง เฮ้ยมีแต่นี่เลย วาดอยู่เฮือนเป็นหยัง วาดอยู่เฮือนเป็นหยัง อ่อยอีก โอ้ย ทางขยะเจ้าแล้วลูกอันนั้นนะ ทางขยะเฮือนเจ้าแล้วนั่น <laughs> วาดว่าถิ่มลงวาด วาดถิ่มลงบ่ ถิ่มเป็นหยัง เอ้ย ขี้เดียด
ถ้าแบบทางยาเท่านั้นถูกตาราง
ไปมาฮอดเด้อปลาลงบัดนี้
เอาตกแล้วลูกตกแล้ว
อย่าให้
อากาศมันเย็น
นุ่งรถลูกนุ่งรถนุ่งรถ
ใส่มาได้
นุ่งรถมาฮอดเฮือนบุญเลยพ่อแม่พี่น้องเลย
ไปใส่เสื้อมีตู้ฮะนะเสื้อมีตู้นะ
โอ้ขายของแต่
ลังมาลาดิ
กกเผาไผ่
บอกข้าวหล่นใส่หัวนี่
กกเผาไผ่บาทนี่ ไปเอาข้าวตู้วาดปะ ไป โอ้ยมาเลยเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
โคเนาะ
หมักลำเต้าสามหน่วยเพิ่นว่าติ
เต็มตีนเต็มตีนมา
เก็บเงินได้เพิ่นมานี่
เดี๋ยว
สาวไร่พาเก็บมานี่ อันนี้ว่าจอยกับข้าวนะสามต้นนี้ บอก อยากได้ก็เอาบ่ได้หรอก
มังห่าวก็มีอยู่เลยเห็นเนาะ
นี่เฮือนแม่ป้าจอยนี่แม่นบ่ แม่นบ่ ตัวนี้บ่ อันได้ยังว่าตัวนี้บ่ก็ยังว่า เฮือนบ่มีคนอยู่ โอ้น้อยบอนตั้งก็ได้สลกจกเจ็กเนาะ สลกชอกแชก
ขึ้นมาพากันมาโหขายอยู่เลินพี่เนาะ
เออ เดินนี่คืออยู่เนาะนี่ไก่โพด
ไปใช้อยากไปใช้ ไปมู่ก้อนเหรอวะ
โมก่อนลูกโมก่อน
ไปมู่ก่อนคุณมีตู้เตี้ยอะไรอยู่พุ่นน่ะ
ไปโมก่อนจังมาเนาะ นี่ ว่า บ่ไต่ไฟเนาะ
ได้เลยตัวนั้น
อาตุ
เออ
เนาะ โอ้ย อ๋อ ก็มาคือกัน ปัญญาขอบคุณเลย
บอก
มันพอเปิดได้ไฟนี่มันมืด เอาว่าลูกนม เอาไหมนมนี่ เอา โอ้ยยังลูก
นะลูก
เออ นั่งโต๊ะ
อะไรอันจะเห็นหลานถึงไม่อิ่ม
เอาใส่ถุงเลยจ้ะใส่ถุงกัน
ไปเลยไปลูกไปให้ไปตู้เขามาไปหน่อย
นั่งที่ตะหมอบตอบขาเขาแค่
ตู้อยู่พุ่นนะ
ใส่ตูน ไปไปไป โห ใช้ตู้เตียน อ๋อ จักลูกจักหลานไฟนี่ มากับมาหากินในครัวโลดนี่จักลูกจักหลานไฟ
หากินว่ามันนั่นแล้วนะ
ว่ามันสิได้กินโลดวะติ
มันฮุกงอก็สบายได้มือนี่
โอ้ มันฮุบมันห่อกันสบายห่อพร้อมด้วยจ้ะ เออ ห่อพร้อมพอดีเลยว่าสิไปกินเพออยู่ได้นี่
นั่งลูกนั่งลูก
ไม่ได้กินเพอแล้วบัดนี้ว่า อ๋อน่ะเอาผ้ามาเช็ดในโต๊ะตัวนี้เปื้อนฮะ ฉันก็เอาเก้าอี้มันไม่จ้อยนะนั่ง
อู้ยนิดหน่อยกินได้
โอ้ร้านข่อย
หน่อยกินบ่หันได้อีกบ่เป็นแต่นั่งหรอก
อ๋อแม่จอยสิได้นั่งอยู่บ่บัดนี้ดึงเก้าอี้ก็บ่ได้ มาโมบุญเลยพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ทางมีตู้
สบายดี
เออ
เจ้านะ
เอ้ยคุมเนาะโทรให้เขามาติไปไว้แน่เออ
คุ้มอยู่ไส
เขาสิมานะโทรให้เขามาไว้ โทรให้เขามามากินพร้อมกันเออลูกถอดไว้แล้วถอดไว้ลูกถอดไว้บ่เป็นหยัง
อีหลาถอดไว้อีหลาถอดไว้
ถอดไว้ถอดไว้ อหยังเด้บ่เป็นหยังลูกไว้นั่นแหละ
เป็นยังหลาบ่เป็นยัง
นั่งนั่งดีๆนั่งดีๆบัดนี้ โทรให้ไอ้คุมมากินพร้อมกันแล้วก็เมื่อ
ตีหลาตีได้ตีหลาตีได้
ลาตี้อยู่เฮือนหรอกเด้อ
ตีตีอยู่
ตี้จักได้เงินแล้ว ตี้
กินแล้ว
ไปมาแล้วมาแล้วเนาะเสิร์ฟมาแล้ว
ค่ะ
ฮะพูด
ลาดมาเลยเลยเพราะว่าคน
เออลาดมาเลยลาดมาเลย
เอาสองเนาะเอาสองเนาะ
เอามาโลด
วาดเอาวะ
เอาบุญเปล่าให้หลานได้ไหม
เปล่าเนาะ
ปุ่นเป่าค่ะปุ่นเป่า
ฮะ
โอ้ ขอโตกินก่อนเด้อป้าลุงเอ้ย
มากินแม่ว่าแง่แง่ตานี่เราหักหัว
โอเคสเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิเปิดตู้สิลองตู้แหละจังน้อยก็ได้ คลิปนี้เฮาก็สิขอโตไปแล้วเนาะขอโตกินก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สะท้องคือเก่าเด้อเนาะไปแล้วสบายดีและสวัสดีวัชกุทุกคนเนาะ มีงานแรกนี่แหละ <laughs> มาบุญได้กินข้าวปุ้น ไปเลยเด้อไปลงคน แต่บอย